จอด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  งูว่าช่วงโควิดนี่ไปยังมานี่ ฮะ
โอ้ยสิ
โอ้ยมา
ไปเอาค่าผ้า ตำรวจมาสั่งผ้า
มอดรถค่อยว่าค่อยว่ากัน
เอ้ามึงมามอดของกูเห็นยัง
โอ้
ฮะ บ่มึงมอดเห็นยังมึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผ
ค่อยก็เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่กูก็เป็นประชาชน
ประชาชนเฮ็ดจังใดนี่นะ
บ่เจ้าหน้าที่แหละเจ้าจะเฮ็ดจังซี่มันถือซะบ่
เออแต่ว่าช่วงโควิดนี่นะเจ้าบ่ใส่แมสนี่นะ
รถกูมันแหง ติดยากนี่นะคันมอดแล้วมันติดบ่ได้นี่มึงคือมาเฮ็ดจังซี่
นี่ มียังค่อยโอ้ค่อยร่วมกัน ค่อยเว้าค่อยเว้ากัน
มันบ่ไล่มันบ่ไล่แบบสิมันบ่ไล่
บ่ได้จังใดผ้าปิดปากเจ้าก็บ่ใส่เนี่ย
เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าสิมาเฮ็ดจังซี่กับประชาชนบ่ได้คอยไปเวียกไปงาน
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยมานั่งโอ้นั่งร่วมกันก่อนแล้วมียังเราค่อยว่ากัน
ก็ฮู้อยู่ว่าช่วงนี้มัน
มันเย็นบ่ไล่มันเย็นบ่ไล่เจ้าเป็นกองห้อยคอยก็บ่ได้ญาติเจ้าฮู้บ่ เจ้าฮู้บ่คอยนี่